ครับ ผมปืนนะครับ มีอาชีพขับรถส่งของนะครับ มีเป็นอาชีพเซลแมนนั่นแหละขับรถนานๆนะครับ มันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับ เป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับ เพื่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับ เป็นกาแฟ doppio ทานมากล่องที่ 3 แล้วแหละนะครับอยากจะเกริ่นนำว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละ4-5 รอบเลย เพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ำมันเหมือนฉี่ไม่สุด มันเหมือนฉี่ไม่สุด ฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ ฉี่แต่ละครั้งเนี่ย หลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กลางคืนทำให้ผมหลับสนิทยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี้ยนะครับ แล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวย แล้วก็กระปรี้กระเปร่าเข้าพบปะลูกค้านี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับ ไม่ง่วงเหงาหานอนเวลาขับรถขับลานะครับ อยากจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ ที่มีอาการ